ทดสอบข้มฉุมนะครับไตโวนะครับข้อออกสีนิ้วนะครับดูครับดูปรมาณน้ํานะครับทํางานตามแสงแดดนะครับดูครับข้อออกสีนิ้วนะครับเต็มข้อเลยครับดูทั้งวันนะครับไม่ต้องพึ่งน้ํามันนะครับใช้แบบยาวๆไปเลยครับประมาณเกือบสิบห้าปีใช้แผ่นโพลีนะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับจํานวนสองแผ่น ตัวอะไหล่ไดโวนะครับมีอะไหล่สำรองนะครับทันใดสนใจก็สอบถามมาได้ครับชุดนี้ราคารวมอุปกรณ์นะครับอยู่ประมาณที่หมื่นหกห้าร้อยนะครับสินค้ามีประกันให้ครับทันใดสนใจก็สอบถามได้ครับเท่าออกสีนิ้วนะครับดูครับถ้าแสงแดดมาก็น้ําก็พุ่งแบบสุดยอดเลยครับดูครับสีนิ้วนะครับนี่เข้าพญานาคเลยครับ ท่านใดสนใจก็สับถามได้นนครับช่างแคร์โซลาร์เทคกกันความแรงขอบคุณมากครับผม